เที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแล้ว จะไปไหว้พระต่อที่ไหนดี วันนี้ชิลไปไหนทำลิสต์วัดสวยใกล้ตลาดน้ำอัมพวา ให้สายบุญทั้งหลายได้ไปตระเวนไหว้พระทำบุญกันค่ะ จะมีวัดไหนบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ มาสมุทรสงครามก็ต้องห้ามพลาด ไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมกันสักครั้ง ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลม เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปยืนอุ้มบาตรขนาดเท่าคนจริง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงคราม และยังเป็นหนึ่งในห้าของพระห้าพี่น้อง ได้แก่หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อวัดไร่ขิงวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม และหลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม ทำเลที่ตั้งของวัดเพชรสมุทรวรวิหารนั้น อยู่ใกล้กับตลาดสดแม่กลอง และสถานีรถไฟแม่กลองค่ะ ซึ่งเป็นวัดแรกที่เราจะได้พบเมื่อเราเดินทางเข้าสู่อัมพวาดังนั้นก่อนจะไปเที่ยวอัมพวา ก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลม เอาฤกษ์เอาชัยขอพรท่านให้เดินทางปลอดภัยกันค่ะ จากวัดบ้านแหลม เราเดินทางต่อไปยังวัดบางกะพ้อม โดยใช้ทางหลวงหมายเลข 325 หรือถนนสายบางแพสมุทรสงคราม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 9 นาทีเท่านั้น เราก็ถึงวัดบางกะพ้อมแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวัดบางกะพ้อมเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเล่ากันว่าผู้สร้างวัดนี้คือตระกูลข้าบดีที่พาครอบครัวลงเรือหนีข้าศึกเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา โดยการเยี่ยมชมวัดบางกะพ้อมนั้นจะแบ่งเป็น2จุดค่ะ จุดแรกเมื่อขับรถเข้ามาในบริเวณวัด เราจะได้พบกับวิหารเก่าที่ผสมผสานศิลปะไทยจีน เจาะซุ้มประตูเป็นรูปทรงกลมแปลกตาภายในวิหารมีผนัง ซึ่งมีภาพจิตรกรรมปูนปั้นลายนูนที่เล่าเรื่องพุทธประวัติ ส่วนกลางพระวิหารประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองขนาดใหญ่ จากนั้นขับรถเข้าไปด้านในริมแม่น้ำแม่กลองอีกประมาณ 600 เมตร ก็จะพบกับรูปหล่อเหมือนจริงองค์ใหญ่ของหลวงพ่อคง หรือหลวงพ่อคงธรรมโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หันหน้าเข้าหาแม่น้ำแม่กลอง ให้เราได้สักการะกันอีกด้วยค่ะ มาไหว้พระกันต่อที่วัดภุมรินทร์กุฎีทอง อีกหนึ่งวัดสำคัญในจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง อยู่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณ 3 กิโลเมตร สามารถขับรถจากตลาดน้ำอัมพวา มายังวัดภุมรินทร์กุฎีทอง ได้โดยใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเท่านั้นค่ะ โดยวัดภุมรินทร์กุฎีทองนั้น มีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวกับราชวงศ์จักรี ภายในวัดมีกุฎีทอง ซึ่งเป็นเรือนไม้ทรงไทย ตกแต่งทั้งภายในและภายนอก ด้วยลายรดน้ำปิดทองทั้งหลัง กุฎีทองหลังนี้นั้น สร้างโดยท่านทองท่านสั้น ผู้เป็นบิดามารดาของสมเด็จพระอมรินทรา พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระนิวาสถานเดิมของพระองค์นั้น อยู่ที่บ้านบางช้างตำบลอัมพวา เดิมนั้นสร้างเพื่อถวายเจ้าอาวาสวัดบางลี่บน ในราวปีพุทธศักราช 2325 เมื่อครั้งที่สมเด็จพระอมรินทราได้สถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชินี โดยสร้างขึ้น3หลัง แต่ต่อมาวัดบางลี่บนได้กลายสภาพเป็นวัดร้าง เพราะทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณคุ้งน้ำช่วงหักศอก ทำให้มีน้ำกัดเซาะตลิ่งพัง และทำให้กุฎีทองอีก2หลังพังลงด้วย ต่อมาเลยมีการย้ายกุฎีทองไว้ที่วัดภูมิรินทร์แห่งนี้ค่ะ อีกหนึ่งวัดที่อยู่ใกล้กับตลาดน้ำอัมพวา กับวัดจุฬามณี ที่อยู่ห่างเพียง 3 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 นาที เราก็จะพบกับวัดจุฬามณี วัดโบราณที่ตั้งอยู่ริมคลองอัมพวา ใครเที่ยวอัมพวาแล้ว ก็มาแวะไหว้พระที่วัดนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งวัดจุฬามณีแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าท้าวแก้วผลึก ต้นวงราชินิกูลบางช้างเป็นผู้สร้างขึ้น โดยบริเวณหลังวัดเดิมเป็นนิวาสถานของคุณนาค หรือสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 1 และคุณบุญรอด สมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 2 ภายในวัดจุฬามณีมี3สิ่งที่คุณต้องไม่พลาดมาสักการะบูชา นั่นก็คือสังขารไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อเนื่องโกวิทอดีตเจ้าอาวาส อุโบสถจตุรมุขหินอ่อนที่วิจิตรงดงาม และองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เชื่อกันว่าท่านจะประทานพรในเรื่องโชคลาภเงินทอง และยังป้องกันพูดผีปีศาจและสิ่งไม่ดีได้อีกด้วยค่ะ มาถึงวัดที่ทำเลที่ตั้งนั้นอยู่ใกล้กับตลาดน้ำอัมพวาเป็นที่สุดค่ะ กับวัดอัมพวันเจติยาราม พระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร สร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 ซึ่งสถานที่ตั้งของวัดนี้เคยเป็นนิวาสถานเก่าของหลวงยกกระบัตร หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และคุณนาค สมเด็จพระอมรินทรามาตย์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 1 และเชื่อกันว่าบริเวณที่ตั้งของพระปางนั้นเป็นสถานที่พระราชสมภพของรัชกาลที่ 2 ในส่วนของพระปางล้อมรอบด้วยวิหารคด องค์พระปางสร้างเป็นลักษณะก่ออิฐถือปูน ย่อมุมไม้20 ฐานเป็นสิงซ้อนกันชั้นๆ บริเวณด้านหน้าพระปราง ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ภายในวัดยังมีโบราณสถานที่น่าสนใจ นั่นก็คือพระที่นั่งทรงธรรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระรูปสิริโสภาค มหานาคนารี สมเด็จพระมารดาของสมเด็จพระอมรินทรา บรมราชินี ซึ่งทรงบวชเป็นชี ได้มานั่งสมาธิฟังธรรมณพระที่นั่งแห่งนี้ นอกจากนี้ภายในโบสถ์ของวัดอัมพวันเจติยาราม ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง พระราชประวัติของรัชกาลที่2 ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงลงฝีพระหัตถ์เป็นปฐมในการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง พระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยารามอีกด้วยค่ะ มาต่อที่อีกหนึ่งวัดสำคัญของจังหวัดสมุทรสงคราม นั่นก็คือวัดบางกุ้ง วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยวัดนี้มีจุดเด่นคือตัวโบสถ์นั้นปกคลุมไปด้วยรากต้นโพ ต้นกร่างต้นไกรที่ขึ้นปกคลุมทั่วโบสถ์ เป็นหนึ่งในสถานที่อันซีนของจังหวัดสมุทรสงคราม และด้านหน้าโบสถ์ยังมีรูปปั้นหุ่นมวยไทยเป็นจำนวนมาก โดยวัดบางกุ้งนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ ย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ได้ทรงรับสั่งให้ตั้งค่ายบางกุ้ง โดยสร้างเป็นกำแพงล้อมวัดบางกุ้ง เพื่อป้องกันทหารพม่าเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่สามารถต้านทานกองกำลังทหารพม่าได้ เลยทำให้ค่ายบางกุ้งแตก และเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2310 ต่อมาพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรี และได้ทรงให้ชาวจีน ตั้งกองกำลังทหารมารักษาค่ายบางกุ้งไว้ ในปีพุทธศักราช 2311 และเรียกกันว่าค่ายจีนบางกุ้ง ซึ่งทหารจีนได้ช่วยกันรักษาค่ายไว้จากการตีของทหารพม่าจนสุดกำลัง และเกือบจะเสียค่ายให้กับทหารพม่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อทรงทราบจึงยกกองทัพมาตีทัพพม่าแตกพ่ายไป ปัจจุบันวัดบางกุ้งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ซึ่งเป็นวัดสำคัญที่ใครมาเที่ยวอัมพวาก็ไม่ควรพลาดมาชมความสวยงามสุดอันซีน และเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ วัดต่อมาที่เราจะพาไปชมความสวยงามที่วิจิตรบรรจง นั่นก็คือวัดบางแคน้อย ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดบางกุ้ง ซึ่งความสวยงามของวัดนี้ก็คือภาพจิตรกรรมภายในโบสถ์ที่แกะสลักจากไม้สักเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ ตั้งแต่การประสูติ การตรัสรู้ ปรินิพพาน และเรื่องราวทศชาติของพระพุทธเจ้า และบนพื้นของพระอุโบสถ ปูด้วยไม้ตะเคียนแผ่นใหญ่7แผ่น ซึ่งพระอุโบสถแห่งนี้เป็นหนึ่งในศิลปะที่สวยงามและวิจิตรบรรจง หาชมได้ยากในเมืองไทย ใครมาตลาดน้ำอัมพวาก็ลองแวะมาชมความสวยงามกันสักครั้งค่ะ ใกล้ๆกับวัดบางแคน้อย คือวัดบางแคใหญ่ วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ โดยเจ้าพระยาวงศาสุรศักดิ์ หรือแสงวงศาโรจน์ สมุหพระกลาโหม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต้นสกุลวงศาโรจน์ วัดนี้มีโบราณสถานที่น่าสนใจ อาทิพระอุโบสถเก่าแก่อายุกว่า 200 ปี ด้านหน้าพระอุโบสถมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 ศิลปะสมัยอยุธยา ล้อมรอบพระอุโบสถด้วยระเบียงคด และมีใบเสมาหินทรายแดงขนาดเล็ก ศิลปะสมัยอยุธยา ซึ่งเป็นแบบเดียวกับวัดหลวงพ่อบ้านแหลม อยู่บริเวณรอบพระอุโบสถ ภายในวัดมีอนุสาวรีย์เจ้าพระยาวงศาสุรศักดิ์ และภายในวัดยังมีภาพเขียนจิตรกรรมที่วิจิตรสวยงาม ซ่อนอยู่ภายในกุฏิสงฆ์ ซึ่งเป็นภาพเขียนสีฝุ่น เล่าเรื่องราวบ้านเมืองและการทำศึกสงครามในสมัยรัชกาลที่2 และบริเวณหอไตร ก็ปรากฏภาพเขียนสีฝุ่นที่สวยงาม ซึ่งถ้าใครอยากเข้าไปชม ต้องติดต่อกับทางวัดล่วงหน้าค่ะ เพราะเป็นเขตสงฆ์ คนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปชมได้
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา